คือพระญาณให้แผ่ไปทั่วจักรวาลโลกธาตุ เพื่อตรวจดูอุปนิสัยแห่งเวไนยสัตว์ อันพระองค์พอจะโปรดได้ เช้าวันนั้น ชาวนาผู้น่าสงสารได้เข้ามาสู่ข่ายคือพระญาณของพระองค์ พออรุณเบิกฟ้า พระศาสดามีพระพุทธอนุชาอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ ตามเสด็จออกจากเชตวนาราม โดยพุทธลีลาอันประเสริฐ บ่ายพระพักตร์สู่บริเวณนาของบุรุษผู้น่าสงสารคนนั้น อีกมุมหนึ่ง กสิกรผู้ยากไร้ตื่นขึ้นแล้วแต่เช้าตรู่ บริโภคอาหารซึ่งมีแต่เพียงผักดองและข้าวแดงพอประทังหิว แล้วนำโคคู่ออกจากคอก แบกไถถือหม้อน้ำออกจากบ้านสู่บริเวณนาเช่นเดียวกัน พระตถาคตเจ้าหยุดยืนอยู่ณใกล้ๆที่เขากำลังไถนาอยู่นั้น เขาเห็นพระศาสดาแล้วก็พักไถ มาถวายบังคมพระพุทธองค์ พระศาสดาไม่ได้ตรัสถามอะไรกับเขาเลย กลับเหลียวพระพักตร์ไปอีกด้านหนึ่ง ทอดทัศนาการตรงดิ่งไปยังจุดจุดหนึ่งแล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ นั่นอสรพิษเธอเห็นไหม เห็นพระเจ้าข้า พระอานนท์ทูล เพียงเท่านั้น แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จต่อไป ชาวนาได้ยินพระพุทธดำรัสตรัสกับพระอานนท์ดังนั้นคิดว่า เราเดินไปเดินมาบริเวณนี้เสมอ ถ้าอสรพิษมีอยู่ มันอาจจะทำอันตรายแก่เรา อย่าปล่อยมันไว้เลย ฆ่ามันเสียเถิด คิดแล้วก็นำประตักไปเพื่อตีงู กลับมองไม่เห็นงูแต่ว่าเห็นถุงเงินเป็นจำนวนมาก วางกองรวมกันอยู่ เขาดีใจเหลือเกิน เขายกมือขึ้นเหนือเศียร น้อมนมัสการพระพุทธองค์ที่โปรดประทานขุมทรัพย์ให้ นี่หรืออสรพิษ เขาคิดอยู่ในใจ พระพุทธองค์ตรัสเป็นปริศนาแบบสมณะเท่านั้นเองแต่ว่าที่แท้ พระองค์คงตั้งพระทัยเสด็จมาเพื่อโปรดเรา แล้วเขาก็นำถุงเงินนั้นไปเอาฝุ่นกลบไว้ ไถนาต่อไปด้วยดวงใจที่เบิกบาน พระศากยมุนีเมื่อคล้อยไปหน่อยหนึ่ง จึงผินพระพักตร์มาตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เราเรียกถุงเงินนั้นว่าอสรพิษ วันนี้เองมันจะกัดบุรุษผู้นั้นให้มีอาการสาหัสปางตาย หากว่าไม่ได้เราเป็นที่พึ่งเป็นพยาน เขาจะต้องตายเป็นแน่แท้ ตรัสดังนี้แล้วไม่ยอมตรัสอะไรอีกต่อไป ย้อนหลังไปเพียงเล็กน้อย จากเวลาที่พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์เรื่องอสรพิษ ปัจฉิมยามแห่งราตรีฝนซึ่งตกหนักมาตั้งแต่ปฐมยาม ได้เริ่มซางซาลงบ้างแล้ว ทวยนาครกำลังล่วงเข้าสู่นิทรารมณ์อันสนิท ใครจะนึกบ้างว่า ในยามนี้มีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งกำลังทำความพยายามเข้าไปสู่พระนคร เพื่อทรัพย์สมบัติซึ่งตนไม่ได้ลงทุนหามาเลย ถูกแล้ว เขามีอาชีพเป็นโจร ประตูเมืองปิดสนิท ยามรักษาการแข็งแรง เขาประชุมปรึกษากันตั้งแต่ปฐมยามว่า จะหาทางเข้าพระนครได้โดยวิธีใด ในที่สุดเมื่อใกล้ปัจฉิมยามเข้ามา เขาจึงตกลงกันว่า จะต้องเข้าไปในทางท่อระบายน้ำ คืนนั้นพวกเขาไม่ได้นอนเลย